สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารีรัตน์มิตรสันเทีย รหัสนักศึกษา 631502111 นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาทำข้อสอบเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงและส่วนกลับนะคะ ก่อนอื่นนะคะมาดูความหมายของบัญญัติไตรยางศ์ก่อนค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบแต่ใช้การเปรียบเทียบปริมาณส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือ บัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงและบัญญัติไตรยางศ์ส่วนกลับค่ะ บัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงนะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นแล้วอีกสิ่งหนึ่งจะเพิ่มขึ้นด้วย พูดง่ายๆนะคะทำการหารก่อนแล้วค่อยนำมาคูณค่ะ บัญญัติไตรยางศ์ส่วนกลับนะคะ คือสิ่งหนึ่งจะเพิ่มขึ้นแต่อีกสิ่งหนึ่งจะลดลง พูดง่ายๆนะคะทำการคูณก่อนแล้วนำมาหารค่ะ มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ โจทย์ให้มาคน 3 คนกินอาหาร 7 จาน ถ้าทุกคนกินอาหารเท่ากัน คน 15 คนจะกินอาหารได้กี่จานนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า คน 3 คน กินอาหาร 7 จาน ถ้าคน 15 คน กินอาหารกี่จาน เรามาดูกันนะคะว่าเป็นบัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงหรือส่วนกลับนะคะจำนวนคนนะคะมากขึ้นนะคะทำให้การกินอาหารเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็เป็นบัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงนะคะจากโจทย์นะคะเราก็ทำการคูณหารกันได้เลยนะคะนำส่วนนี้นะคะ มาคูณกับส่วนนี้ แล้วหารกับส่วนนี้นะคะ จะเขียนได้ว่า 15 คูณ 7 หารด้วย 3 นะคะ มาตัดทอนกันนะคะ 3 1 เป็น 3 3 5 15 นะคะ เราก็จะเหลือ 3 คูณกับ 7 เท่ากับ 35 จานนะคะคำตอบนี้ตรงกับข้อกอไก่นะคะ ข้อ 2 นะคะ ข้าวสาร 3 ถัง น้ำตาล 6 กระสอบ เลี้ยงคนได้ 21 คน แล้วถ้าข้าวสาร 2 ถัง น้ำตาล 18 กระสอบ จะเลี้ยงคนได้กี่คนนะคะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาแยกหาก่อนนะคะ เราก็จะหาข้าวสารกับคนก่อนนะคะ อย่างแรก แล้วก็มาหาน้ำตาลกับคนอีกส่วนหนึ่งนะคะ จะได้ว่าเราจะเขียนว่าตรงนี้นะคะ ข้าวสารคนนะคะ แล้วก็จะเขียนว่า ข้าวสาร 3 ถัง เลี้ยงคนได้ 21 คน แต่ถ้าข้าวสาร 2 ถัง เลี้ยงคนได้เท่าไหร่ค่ะ ข้อนี้นะคะจะเป็น ก็คือข้าวสารน้อยลงนะคะ ก็จะทำให้เลี้ยงคนได้น้อยลง มันจะเป็นบัญญัติไตรยางค์ส่วนตรงนะคะ มาดูกันค่ะ เราก็จะเขียนได้ว่า 2 คูณ 21 หารด้วย 3 นะคะ เรามาดูน้ำตาลกับคนนะคะ จะเขียนได้ว่า น้ำตาล 6 กระสอบ เลี้ยงคนได้ 21 คน แต่ถ้าน้ำตาล 18 กระสอบ จะเลี้ยงคนได้เท่าไหร่ ข้อนี้นะคะจะเป็นข้าวสารน้ำตาลนะคะจะเพิ่มขึ้นทำให้เลี้ยงคนได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นบัญญัติไตรยางค์ส่วนตรงค่ะ จะเขียนได้ว่า 18 คูณ 21 หารด้วย 6 นะคะ ทั้งสองส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบัญญัติไตรยางค์ส่วนตรงทั้งคู่นะคะ แต่โจทย์นะคะ เขาให้หาเป็นรวมกันนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ แต่เป็นส่วนตรงทั้งคู่นะคะ เราก็หารวมกันได้ง่ายขึ้นค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำเราจะเขียนรวมกันเลยนะคะ เป็นข้าวสาร 3 ถัง น้ำตาล 6 กระสอบ เลี้ยงคนได้ 21 คนค่ะ แต่ถ้าข้าวสาร 2 ถัง น้ำตาล 18 กระสอบ เลี้ยงคนได้กี่คน มาดูกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ เราก็จับตัวนี้มาคูณกับตัวนี้ แล้วหารด้วยนี้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้คูณกับตัวนี้ หารด้วยนี้ค่ะ เราจะมาเขียนให้ดูนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า 2 คูณ 21 หารด้วย 3 อีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นคูณ 18 หารด้วย 6 นะคะ ขอเขียนคำตอบตรงนี้นะคะ เรามาตัดทอนกันก่อนค่ะ ตัดทอนได้ว่า 3 1 เป็น 3 3 7 21 6 1 6 6 3 18 เราก็จะเหลือเป็น 2 คูณ 7 คูณ 3 นะคะ ก็จะได้ 42 นะคะคำตอบข้อนี้นะคะ ตอบ 42 คน ตรงกับข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ผลไม้ชนิดหนึ่ง ขาย 8 ผลในราคา 5 บาทค่ะ ถ้าซื้อผลไม้ 160 ผล จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ผลไม้ 8 ผล ราคา 5 บาท แต่ถ้าผลไม้ 160 ผล จะต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่ ผลไม้เพิ่มขึ้นก็ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นบัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงนะคะ เราจะเขียนได้ว่า 160 คูณ 5 หารด้วย 8 นะคะ เท่ากับ ตัดทอนนะคะ 8 1 8 8 1 8 8 2 16 เติม 0 เราจะเหลือเป็น 20 คูณ 5 นะคะ เท่ากับ 100 บาทนะคะ เราต้องจ่ายเพิ่ม 100 บาทนะคะคำตอบข้อนี้นะคะ ตรงกับข้อคอควายค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์ให้มาทำขนมใช้น้ำตาล แป้งและน้ำ ได้ขนมมา 13 ถ้วยนะคะ โดยใช้น้ำ 3 ถ้วย น้ำตาล 1 ถ้วย ถ้าใช้น้ำรวมกับน้ำตาลนะคะ 20 ถ้วย จะต้องใช้แป้งกี่ถ้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องแยกส่วนผสมก่อนค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะแยกได้เป็น น้ำตาล แป้ง น้ำ ได้เป็นขนมนะคะ ขนมในที่นี้ก็ได้มา 13 ถ้วยนะคะ น้ำ 3 ถ้วย น้ำตาล 1 ส่วนที่เหลือเป็นแป้งนะคะ ก็เป็นเหลือแป้งเป็น 9 ถ้วยนะคะ เรามาคิดหาคำตอบกันเลยนะคะ เราต้องหาเป็นน้ำรวมกับน้ำตาลนะคะ เราก็จะเขียนเป็น น้ำบวกกับน้ำตาล น้ำบวกกับน้ำตาลเป็น 4 ถ้วยนะคะ จะต้องใช้แป้ง 9 ถ้วยนะคะ แต่ถ้าใช้น้ำรวมกับน้ำตาล 20 ถ้วยนะคะ จะใช้แป้งเท่าไหร่ แล้วก็หาคำตอบโดยการนำไปคูณกันได้เลยนะคะ นำไปคูณก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหารนะคะ จะเขียนได้ว่า 20 คูณ 9 หารด้วย 4 ค่ะ ตัดทอนนะคะ ก็จะเหลือเป็น 4 1 4 อันนี้เป็น 4 5 20 นะคะ คำตอบก็จะได้ คำตอบจะเป็น 45 ถ้วยนะคะ ตรงกับข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ค่ะ โจทย์มาว่าทำงาน 5 วันได้รับเงิน 1,500 บาท ถ้าทำงาน 30 วัน จะได้รับเงินกี่บาทค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ทำงาน 5 วัน ได้รับเงิน 1,500 บาท แต่ถ้าทำงาน 30 วัน ได้รับเงิน เท่าไหร่ การทำงานเพิ่มขึ้นก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเป็นบัญญัติไตรยางค์ส่วนตรงค่ะ จะเขียนได้ว่า 30 คูณ 1,500 บาท หารด้วย 5 ค่ะ ตัดทอนนะคะ 5 1 5 5 6 30 จะเหลือเป็น 6 คูณกับ 1,500 นะคะ จะเป็น 9,000 นะคะ 9,000 บาท คำตอบในที่นี้ตรงกับข้อ งองูนั่นเองค่ะ